ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการสกลเดชนพเก้าสะพานสายบุญนะครับเวลาดีๆมีประโยชน์สาระให้แก่สาธุชนคนใจบุญนะครับวันนี้ผมกับน้องจิ๊บอยู่ที่วัด
ค่ะ
ชะอมนะครับตำบลหนองระเวียงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับมีสาระดีๆจะบอกแก่สาธุชนคนใจบุญนะครับวัดนี้กำลังสร้าง ซุ้มกำแพงแก้วนะและก็อุโบสถหลังใหม่นะที่เป็นใหญ่โตมากมายนะน้องจิ๊บนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นโบสถ์มหาอุด
ใช่ครับ
ราคาก็ประมาณ18 ล้านกว่าบาทกำแพงแก้วก็อีก5 ล้านฝ่า
โดยเฉพาะโบสถ์หลังนี้มหาอุดเนี่ยจะรู้ข้างหลังโบสถ์เนี่ยจะมีรูปมหาอุดด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าก่อนว่าภายในวัดมีอะไรกันบ้างนะสืบถามท่านเจ้าวาดดูน้องจิ๊บนะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปกราบนมัสการหลวงพ่อกันเลยนะคะว่าหลวงพ่อเนี่ยท่านจะอธิบายอะไรฟังบ้างไปกันเลยค่ะ
เดี๋ยวตามผมไปนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับผม
ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญทุกๆท่าน อาตมาภาพพระสมุสมควรสัพปัญโย เจ้าอาวาสวัดชะอม ตำบลหนองระเวียง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา วัดชะอมของเรานั้น เป็นวัดเล็กๆเป็นวัด เกิดใหม่ เป็นวัดกำลังสร้างถาวรวัตถุ ตอนนี้กำลังสร้างอุโบสถขึ้นมาหนึ่งหลัง แต่ยังขาดจตุปัจจัยในการสร้างโบสถ์ อาตมาภาพจึงขอใคร่เรียนเชิญเจริญพรญาติโยมสาธุชน ร่วมทำบุญสร้างโบสถ์ การสร้างโบสถ์นั้นมีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ ทำบุญสูงเทียมฟ้า โบสถ์เป็นที่ประทับของพุทธเจ้า โบสถ์เป็นที่ทำสังฆกรรมของพระภิกษุสงฆ์ โบสถ์เป็นที่กำเนิดพระภิกษุสงฆ์ อาตมาภาพกำลังก่อสร้าง ต้องใช้งบประมาณในการก่อสร้างอีกจำนวนเยอะ จึงขอบอกบุญแก่บรรดาสาธุชนญาติโยม ให้ร่วมกันทำบุญ เพราะในยุคนี้เป็นยุคโควิด โยมอาจจะ มา ทำบุญด้วยตนเองไม่ได้ โยมก็ทำบุญออนไลน์ หรือ ผ่านในธนาคารของวัดหรือเพจของวัดได้ และในที่สุดนี้ ขอเจริญพรขอบคุณ ญาติโยมที่ได้ร่วม สร้างโบสถ์ ก็ขอให้คุณโยม มีอายุวรรณะสุขภละ ขออย่าเจ็บอย่าจน ขอให้ญาติโยมพ้นจากทุกโศกโรคภัย คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง และสุดท้ายขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกช่วยบันดาลอภิบาลพร ให้คุณโยมทุกๆท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนา และสุดท้ายนี้อาตมาภาพก็ขอให้โยมมีอายุวรรณะสุขภระ ปฏิภาณธนสารสมบัติคิด สิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จทุกท่านทุกโยมเทอญ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการสกลเดชนพเก้าสะพานสายบุญนะครับวันนี้เวลาดีๆมีประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญนะครับที่จะเดินทางมาสถานลานบุญต่างๆวันนี้ผมนั่ง ท่านพระสมุ สมควรศักดิ์ปัญโยนะครับซึ่งเป็นเจ้าอาวาสที่เมตตาปราณีแก่สาธุชนคนใจบุญในวัดชะอมนะครับตำบลหนองระเวียงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ วัดกำลังสร้างอุโบสถหลังใหม่นะครับซึ่งเป็นวัดที่โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาปราณีแก่สาธุชนคนใจบุญทุกๆท่านนะครับที่ สร้างเริ่มสร้างและทำแต่ละสิ่งหลายอย่างพัฒนาวัดให้เจริญรุ่งเรืองนะครับวัดนี้เป็นวัดอีกตัวอย่างหนึ่งและเป็นวัดที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเมตตาจริงๆนะครับ แต่ยังขาดปัจจุปัจจัยอีกมากมายที่สาธุชนคนใจบุญที่จะร่วมแรงร่วมใจช่วยกันสร้างนะครับอุโบสถหลังนี้ก็คาดว่าประมาณ10 กว่าล้าน ขอเชิญสาธุชนคนใจบุญนะครับไม่ว่าทหารตำรวจข้าราชการและพลเรือนพุทธบริษัทและพ่อค้าแม่ค้าประชาชนนะครับร่วมแรงร่วมใจนะครับช่วยกันนะครับคนเล็กและน้อยนะครับตามหมายเลขบัญชีพระคุณเจ้าขึ้นหน้าจอนะครับคนละ5 บาท10 บาทหรือคนละเท่าไหร่แล้วแต่กำลังศรัทธาทรัพย์และอย่าลืมนะครับเดือนตุลาภายในวัดแห่งนี้โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะมีงานบุญงานกฐินนะครับเดี๋ยวเรากราบถามพระคุณเจ้าว่าภายในวัดแห่งนี้พระคุณเจ้าเป็นเจ้าวาดมาสักกี่พรรษาแล้วนะครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าครับผม
ขอเจริญพร อาตมาภาพพระสมุสมควรสัพปัญโย
ครับ
เจ้าวาดวัดชะอมตำบลหนองระเวียง
ครับผม ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
ครับ
อาตมาภาพได้บวชเรียนเขียนอ่านมา
พระคุณเจ้าเป็นเจ้าวาดมากี่พรรษาแล้วกี่พรรษาแล้ว
เป็นเจ้าอาวาสมา3 ปี
3 ปีแล้วครับผม
จะบวชมา13 พรรษาถือว่ามารับภาระธุระพระศาสนาพอสมควร
13 พรรษา ครับผม ครับผม
อาตมาภาพเป็นพระหนุ่ม
อืม
แต่ว่ากำลังพัฒนาวัด
ครับ
วัดชะอมตำบลหนองระเวียงเป็นวัดขนาดเล็ก
อุ อืม
ยังไม่เคยมีพระอุโบสถมาก่อน
พระคุณเจ้าครับอยากถามว่าอุโบสถหลังนี้ก็ประมาณ10 กว่าล้านได้ไหม
อุโบสถหลังนี้ประมาณ18
ครับผม
ล้าน
18 ล้าน
กำแพงแก้วประมาณ 5 ล้าน
อืม 5 ล้าน
ตัวโบสถ์อีกประมาณ13 ล้านเป็นประมาณ18 ล้าน
ครับผม ก็ยังขาดปัจจุปัจจัยมากมายแล้ว
ยังขาดจตุปัจจัยเป็นจำนวนเยอะ
ครับผม
จึงใคร่ขอญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญข้าราชการทหารตำรวจอย่างที่โยมเคยบอกไป
อืม ครับ ใช่ ครับผม
มีจิตใจ เป็นบุญเป็นกุศลได้ร่วมสร้างบุญในกัน
ใช่ครับ ครับ
การสร้างโบสถ์มีบุญ สูงเทียมฟ้าโยม
ครับ
มีบุญสูงบุญส่งบุญใหญ่
ครับ
จ้ะโบสถ์นี้เป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้าเป็นพุทธาวาส
ครับ อืม
เป็นที่ทำสังฆกรรม
ครับผม
เป็นที่คลอดของพระภิกษุสงฆ์
ครับผม
จะเป็นพระก็ต้องบวชในโบสถ์
ทีนี้ผมก็จะกราบเรียนถามพระคุณเจ้านิดนึงว่า
สาธุ
ภายในโรงนี้หมายความว่าไงมีรูปพระคุณเจ้าอยู่ด้วยพระคุณเจ้าบอกสักนิดนึง
ภายในโรงเป็น
ครับผม เพื่อให้สาธุชนคนใจบุญรับทราบ
เขาเรียกเป็นพุทธานุสติ
อ๋อ
พุทธานุสติคือว่า อย่ากลัวตายโยม
อืม
จะอย่ากลัวตายโรงอันนี้เป็นโรงเก่าโยม
อืม อืม
สมัยแต่ก่อนก่อนจะมีหีบเย็นก็จะใช้โรงประกอบ
อืม
พอมีหีบเย็นลมก็เอาวางทิ้ง
อืม
อาตมาภาพก็เอามา
ครับ
ทำให้โยมได้เป็นพุทธานุสตินึกมรณานุสติ
ครับ อ่า
เป็นนึกถึงความตายเป็นอารมณ์
ครับ
นึกถึงความตาย
ครับผม
เหมือนพุทธองค์ ให้ นึกถึงความตาย
ครับผม
อย่าประมาทสำคัญที่สุดขอเจริญพรจ้ะ
ใช่ ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมที่ชมรายการพระคุณเจ้าที่เมตตาปานีนะครับพระสมุทรนะครับซึ่งแกพูดว่าภายในโรงแห่งนี้หรือว่ามีรูปท่านอยู่เพื่อให้คนนุสติ มีความคิดดีคิดอ่านที่ดีข้อดีๆที่กระทำภายในวัดในวาให้เจริญรุ่งเรืองนะแล้วก็อย่าลืมสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านนะครับร่วมบุญร่วมกุศลสร้างอุโบสถ วัดชะอมแห่งนี้นะครับตำบลหนองระเวียงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาให้แล้วเสร็จนะครับท่านใดที่ทำบุญทำทานบุญกุศลไม่ไปไหนได้แต่ตัวท่านเองและพี่น้องสาธุชนคนใจบุญได้รับบุญทุกท่านขอบุญกุศลนั้นจงพบแก่พ่อแม่พี่น้องสาธุชนคนใจบุญทุกท่านให้มีแต่ความสุขความเจริญแคล้วคลาดจากโรคภัยไข้เจ็บจากโรคโควิด -19 แห่งนี้นะครับทุกวันนี้ประชาชนและสาธุชนคนใจบุญทุกท่านก็ ลำบากเหลือเกินนะครับผมสกลเดชก็ขอพรให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคโควิด -19 ด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าอีกท่านหนึ่งว่าภายในวัดมีอะไรบ้างนะครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนท่านใจบุญ
ครับผม ครับผม ครับ
ทางวัดชะอมนี้ก็กำลังก่อสร้างอุโบสถ
ครับ
ก็ขอ เชิญญาติโยมร่วมทำบุญได้ คนละ5 บาท 10 บาทเพราะว่ายุคโควิดนี้
ครับ
ญาติโยมก็ลำบาก ก็ มาร่วมได้ทางเขตวัด
ครับ
และก็ ทาง
รายการทีวี
ทำบุญออนไลน์
ใช่ครับ
ก็มี โบสถ์มหาอุดนี้ต้องการใช้งบประมาณ
ครับ
18 ล้าน
8 ล้านครับผม
ตัวโบสถ์ก็
13
13 ล้าน
ครับผม
กำแพงแก้วอีก
ครับผม
5 ล้าน 7
5 ล้าน 7ครับผม
ก็รอ ผลบุญจากญาติโยมที่จะร่วมทำบุญ
ครับ
กับทางวัดชะอม
ครับ
ก็ด้วยทางวัดชะอมเป็นวัดเล็กๆ
ครับ
แต่กำลังจะพัฒนา
ครับ
ก็รอ ญาติโยมสาธุชนใจบุญทุกท่าน
ท่านที่ร่วมแรงร่วมใจช่วยกัน
ที่ร่วมแรงร่วมใจ
ครับผม
มาร่วมกับทำบุญกับทางวัดชะอมของเรา
ครับผม ครับท่านผู้ชมครับที่ชมรายการสกลเดชนพเก้าสะพานสายบุญนะครับนี่แหละครับพระผู้เมตตาปราณีแก่สาธุชนคนใจบุญนะครับอายุท่านก็ยังน้อยนะครับเพิ่งจะ36 ปีเองแต่บวชมา13 พรรษาท่านเป็นพระที่เมตตาจริงๆนะครับแล้วก็ขอเชิญสาธุชนคนใจบุญนะครับทั่วประเทศเลยนะครับ ขอเชิญนะครับร่วมกันสร้างอุโบสถหลังนี้เป็นโบสถ์มหาอุดนะครับและสร้างซุ้มกำแพงแก้วด้วย ท่านใดที่มีจิตใจเมตตาปราณีแก่สาธุชนคนใจบุญทุกท่านนะครับไม่ว่าทหารตำรวจข้าราชการพลเรือนพุทธบริษัทโรงงานต่างๆเจ้าของบริษัท ใครที่จะจองกฐินหรือจะจองสร้างอุโบสถหรือจะจองสร้างซุ้มกำแพงแก้วนะครับก็ขอเชิญนะครับผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับวันนี้ผมสกลเดชนพเก้าสะพานสายบุญต้องกราบลาสาธุชนคนใจบุญไปก่อนนะครับอาทิตย์หน้าพบกับผมใหม่นะครับรายการดีๆมีสาระประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญนะครับวันนี้ กราบลาสาธุชนไปก่อนและลาพระคุณเจ้าด้วยนะครับสวัสดีครับ กราบนมัสการครับ
ขอเจริญพร